นะครับ เก็บกระทกรก แถวป่ามีสระน้ำด้วยครับอยู่ในแปลงที่8เจ้าของบ้านเจ้าของที่เขา ไม่ขายครับ รูปหล่อ ไม่เอา ไม่แดดหรอกไม่มาหรอกอย่ามา ครับ เก็บกระทกรก กินโอ้อย่างอุดมสมบูรณ์มีสระหนอง นี่ก็มีสระน้ำสองสระ มีที่แปลงที่7ที่8ก็ไม่ขายครับ มีปลาด้วย
ตาไปถ่ายรูปอะไรตรงนั้น
ตาถ่ายรูปด้วย
ตาไม่กลัวตกคลองเหรอ
เฮ้ย นี่โบกมือหน่อย เก็บตัวนี้มา เดินมาเก็บกระทกรก เราริมสระ นี่เป็นสระแปลงที่8เขาไม่ขาย
ตาระวังลื่น
เจ้าของที่
ลื่นมาล้มหาเลย
มีปลาด้วยนะครับ เดี๋ยวมาเที่ยวหน้าเอาเบ็ดมาด้วยโอ้ มาเบ็ดมาตกปลาด้วยเว้ย โอ้ จะเบ็ดมาตกปลาด้วยเลยเรา
ร้านขายไม้อยู่โน่นร้านขายไม้ ร้านขายไม้
ฮะ
ร้านขายไม้นู่นเลย เดี๋ยวดูว่ามันพาจับให้ เพราะหนูเจอเลย
เห็นหน้านะครับโอ้โห บรรยากาศดีมากเลยครับ360องศาโอ้ ดูข้างมีภูเขาล้อมรอบ
ออนิวอย่ามานะ
นะครับแล้วก็มี ทีนี้นะครับ
ออนิวอย่า
ทาน หมุนรอบ360องศา
โอ้ออนิวไม่กลัวอะไรเลย
นี่
เดินมาอย่า
เนี่ยด้านเขาท้องฟ้า ปลอดโปร่งลงมากเลย โอ้
ป๊าถือร่มมาให้ตาย
เขาด้วย
ป๊าถือร่มมาให้ตาย
โว้ยเข้ามาทำไม แดดแค่นี้
วันอยู่แค่ไหน
นะ ไหนกลับกล้องโน่นไปกล้องโน่นทางไงนี่ กลับกล้องไปทางโน่นอ่ะ
ตาไลฟ์สดเลย
ไม่ให้สดถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอไว้เฉย
นาเขาแล้วเนี่ย
มาถึงไหนแล้วเนี่ยเห็นสระน้ำไหมเนี่ย นี่มาถึงสระน้ำกันแล
มาอาบ้น้ำกัน
วทั้งสามคน ลงเล่นน้ำได้
มาอาบน้ำกัน
นี่อันนั้นคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไข่ผำไข่ผำ
น้ำมันเป็นฟอง มันเป็นไข่ มันตกมันเป็นอะไร
ไข่ผำ
ไข่ผำอ่ะ ว้าย เป็นสาหร่าย น้ำมันเลยไหล
อันนี้โยนอะไรอ่ะ
อยากกินน่ะ
โยนหิ นลงไปมีปลาไหม
อยากกิน อี ปลา
อ๋อ
นี่คือกบ
อันนี้เด็ก
มีปลาไหม อ๋อ
One two three
ปลามาเดินกลับแล้ว เดี๋ยวมากลับมาแล้วกลับแล้ว
ไปกลับกัน
นี่แปลงที่8ของเราถึงแปลงที่5
แปลงที่4ไม่ใช่เหรอตา ใหญ่
เออ
ตาเดินมาได้ไง
2 3 4 5
โย่ โย่
เดียวที่นี่ แป๊บนึงอย่าด้วยเดี๋ยวเดียว
โบกมือหน่อยโบกมือหน่อยครับ
เดี๋ยวเดียว
โอ้ยรกเลยเนาะไม่มีคนมาตัด โอ้นี่ต้นไอ้สนหางกระรอกสวยแต่นี่เขามาปลูกไว้ ได้กระทกลก มัดใหญ่เลยนะครับ ต้มลวกจิ้มแล้ว กับปลาน้ำพริกปลาป่น
ปลากระป๋องปลากระป๋องยอดจ้า
ครับ